ใส้เดือนพี่น้อง <laughs> ฝนตก ฝนตกแล้วใส้เดือนออก เบิ่งดูหั่นพุ้นน่ะ เป็นเส้นข้าวปุ้นเลย ปาดทีโธ่ ไปฮุบ ฮุบเอาเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ อื้อหือ ไผเคยเห็นบ่แบบนี้ พุ้นน่ะ เป็นเส้นเลย เป็นเส้นเป็นสายเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ฮุบเอาเลย อื้อหือ เก็บไปตามเบ็ดพี่น้อง คนเลาะฮิมเก็บไปตามเบ็ด ปาดทีโธ่ ขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ใส้เดือน ใส้เดือนดำเลย แม่นเบิดเลยนำป่าไม้อันนี้พุ้นน่ะ อื้อหือ เป็นสายเลย เก็บพี่น้องเก็บ มาเก็บใส่นี่ เก็บใส่นี่ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ เอาไป เอาไปใส่เบ็ดใหญ่เนาะ เอาไปใส่เบ็ดปลาขาวเนาะ ฮุบเอาเลย ปลาขาวมักกินพี่น้อง ขี้กระเดือน บ่ว่าแต่ปลาขาวแล้ว มักคู่ปลาเลยวะ มักกินคู่ปลา ปลาหูหมาด ปลาขาว ปลากดใหญ่ กินเบิดครับ โอ้ ไต่ดีขนาดเนาะ ดิ้นดี เฮ้ย บ่เลย